สวัสดีค่ะครูนูมาแล้วนะคะ วันนี้มาใกล้จะมืดเลยนะคะ พาทุกๆคนนะคะ มารับชมบรรยากาศข้างนอกเนาะ <laughs> ใกล้จะมืดแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวครูนูต้องเช็คภาพไปก่อนด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแต่ก็คงจะมาไม่นานเนาะเพราะว่ามานานเดี๋ยวก็ไม่เห็นความสวยนะคะ <laughs> วันนี้นะคะครูนูพาทุกๆคนนะคะ มารู้จักเครื่องมือที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จบนโลกออนไลน์ค่ะ ซึ่งใครหลายๆ คนกำลังต้องการความรู้ในเรื่องนี้อยู่นะคะ มีใครหลายๆ คนนะคะ inbox เข้ามาถามนะคะครูนูนะคะ เกี่ยวกับการที่เราต้องการเครื่องมือที่จะนำพาเราไปสู่เส้นทางความสำเร็จนั่นเองนะคะ และความสำเร็จในยุคนี้ไม่มีใครหรอกที่อยากสำเร็จในโลกออฟไลน์ เพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากสำเร็จนะ แต่ว่าเรารู้ว่าโลกออฟไลน์มันอาจจะช้ากว่าการอยู่บนออนไลน์เนาะ ฉะนั้นแล้วเวลาที่เราได้รู้เครื่องมือที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จบนโลกออนไลน์นั้น มันจะเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดนะคะ ถ้าเรามาแบบฝึกฝนเรียนรู้อ่ะคุณนูว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายๆสบายๆนะคะ ไม่ว่าคุณต้องการเรียนรู้ในสิ่งไหน คุณก็แค่เข้าไปเรียนรู้และไปพัฒนาตัวเอง แล้วก็ลงมือทำดูค่ะ บางครั้งบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยลงมือทำและเราเองไม่เปิดใจ แต่พอวันหนึ่งเราได้เข้าเปิดใจเรียนรู้พัฒนาฝึกฝนก็เหมือนกับทุกคนอ่ะที่ขึ้นมาอยู่บนโลกโซเชียลและต้องการความสำเร็จที่แท้จริงอ่ะพอเราคิดว่าอุ้ยมันยากเหลือเกิน หรือฉันทำไม่ได้นั่นมันเป็นความคิดของเราเนาะแต่พอเราได้มีความคิดบวกกับตัวเอง และเราได้ลงมือทำเหมือนที่คุณนูไลฟ์ไปเมื่อคืนนะคะ ถ้าวันนี้เรามีความคิดบวกเราก็จะพาตัวเองมาสู่ความรู้สึกบวก และพอเรามีความรู้สึกบวกอ่ะเราก็อยากทำในสิ่งบวกอยากทำในสิ่งที่พาเราไปสู่เป้าหมายใช่ไหมคะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ เครื่องมือที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จบนโลกออนไลน์นะคะ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยง่ายๆ เดี๋ยวครูจะบอกทุกๆคนนะคะแต่ก่อนนั้นครูนูขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ <laughs> แชร์เชมถ้าส่องไปอุ้ยมันจะมืดแล้วก็ทุกคนขอโทษด้วยนะคะ ครูนูก็เนาะ ต้องรีบนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วหัวข้อนี้มันก็จะง่ายๆสบายๆรวดเร็วทันใจเนาะเครื่องมือแรกเลยกันนะคะ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ก็คือเครื่องมือที่อยู่ในตัวคุณเป็นความรู้ความสามารถของคุณเองค่ะอ้าวครูเจอตัวเองแล้วครูนุขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ วันนี้ภาพชัดเสียงชัดไหมคะแต่ว่าถ้านานกว่านี้มืดแน่นอนค่ะทุกคน <laughs> แชร์ แบ่งปันความเก่งความสวยความรวยของเราออกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวครูนูต้องแชร์ของตัวเองก่อนเนาะ แสงไฟก็จะช่วยได้อยู่นะคะ <laughs> แสงไฟจากโทรศัพท์ โอเค แชร์แบ่งปันออกไปนะคะทุกคนเราเป็นผู้ให้รู้หรือเปล่าว่าการที่คุณออกมาให้อ่ะใครได้รับคนแรกก็คุณนี่แหละครูนูนี่แหละ <laughs> นั่นเลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ครูนูนะคะออกมาให้และมีความรู้สึกมีความสุขและมีความสนุกทุกครั้งนะคะที่เราได้ออกมาแบ่งปันนะคะฉะนั้นแล้วนะคะใครที่สร้างตัวตนมาแล้วนะคะหรือยังไม่ได้สร้างนะคะรู้ไว้เลยค่ะว่าวันนี้สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือการออกมาสร้างตัวตนนั่นเองเนาะแต่ว่าหลายๆคนพอออกมาสร้างตัวตนแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยฉันก็สร้างตัวตนแล้วนะแล้ว เราจะทำยังไงให้เรามีเครื่องมือที่จะนำพาความสำเร็จนะคะหลายๆคนอาจจะไปเรียนมาหลายคอร์สหลายครูแล้วนะคะแล้วยังไม่สามารถที่จะนำพานะคะเครื่องมือที่อยู่ในตัวของเราเองเป็นความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญของเรานั่นเองนะคะซึ่งหลายคนนะรู้ตัวว่าฉันก็เก่งนะฉันเก่งกว่าใครหลายๆคนเลย ความสามารถของฉันน่ะก็มีเยอะนะแต่มันไม่รู้ที่จะดึงความเก่งตัวเองออกมาได้ยังไงนะคะเดี๋ยวครูนูขอลดเสียงก่อนนะคะ รู้สึกว่าเสียงดังฉันไม่รู้จะดึงความเก่งความเจ๋งของฉันออกมาได้ยังไงฉันมีข้อได้เปรียบอะไรอ่ะกับจากคนอื่นแบบนี้นะคะจริงๆแล้วคุณรู้ตัวอยู่แล้วค่ะว่าคุณเก่งอะไรนะคะแค่คุณลองลงมือทำค่ะซึ่งใครหลายๆคนไม่รู้ว่าตัวเองมีเครื่องมือที่จะพาตัวเองไปสู่เป้าหมายมีความฝัน แต่ ไม่รู้ว่าจะดึงมันออกมายังไงใช่ไหมคะนั่นก็แค่คุณไม่คิดว่าคุณจะทำได้คุณก็ยังมีความคิดที่ว่าฉันน่ะ หาไม่เจออะไรแบบนี้เนาะนั่นแหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ใครหลายๆคนพลาดเลยไม่ลงมือทำมันสักทีนะคะฉะนั้นแล้วเครื่องมือแรกก็เป็นเครื่องมือที่เราไม่ได้จับต้องได้ก็เป็นความรู้ความสามารถของคุณนั่นแหละค่ะวันนี้ใครที่ออกมาเป็นครูเป็นโค้ชใช่ไหมคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าฉันน่ะต้องการเครื่องมือที่จะนำพาฉันไปสู่ความสำเร็จคุณก็แค่เอาความรู้ความเชี่ยวชาญของคุณนั้นนะคะมาเปิดเป็นคอร์สออนไลน์นะคะมาเปิดเป็น consult คนแบบวิดีโอคอลนะคะหรือว่าเป็นแบบเจอตัวแบบนี้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่จะเป็นเครื่องมือที่นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จค่ะครูนูเองก็มาทีแรกก็มาเป็นสายสร้างตัวตนนะคะมาเป็นครูเป็นโค้ชเช่นกันค่ะก็มีคอร์สออนไลน์นะคะมีให้คำปรึกษาแล้วก็รับดูแลเพจด้วยนะคะเมื่อก่อน <laughs> แต่ตอนนั้นเราก็ยัง เพิ่งเริ่มทำใหม่ๆและเรารู้ว่าอ๋อเครื่องมือนี้ก็เป็นเครื่องมือนึงนะที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแต่แค่เราอะลงทุนเอาตัวเองไปเรียนรู้กับครูกับโค้ชหรือว่าไปมีพี่เลี้ยงนะคะเพราะว่าการที่เราจะทำอะไรให้สำเร็จนั้นเราต้องมีพี่เลี้ยงคอยชี้แนะนำทางเนาะพอเราเข้าไปเรียนแล้วเราได้ความรู้นั้นมานะคะเราก็เอามาเป็นเครื่องมือที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จด้วยการส่งต่อเป็นคอร์สออนไลน์นะคะเป็นแบบ ปรึกษาตัวต่อตัวนะคะเป็นวิดีโอคอลก็ได้สมัยนี้แบบยุคนี้เนาะง่ายๆสบายๆนี่แหละเครื่องมือแรกนะคะก็เป็นเครื่องมือที่อยู่ในตัวของคุณนั่นแหละค่ะซึ่งมันเป็น เราสามารถใช้เชื่อมต่อกับเครื่องมือออนไลน์นั่นเองนะคะแค่วันนี้ใครที่แบบเร็วอ่ะทำก่อนก็ได้ก่อนเนาะ <laughs> ได้มีประสบการณ์ก่อนนะคะเอาต้องใช้ โทรศัพท์ส่องเนาะเพราะว่าไม่เห็นตัวเองแล้วนะคะ <laughs> ฉะนั้นนะคะวันนี้ครูนูก็มาเร็วนิดนึงนะคะเดี๋ยวตอนค่ำนะคะถ้ามีเวลาครูนูจะออกมานะคะไลฟ์หน้าเพจด้วยนะคะหน้าเพจ <laughs> หน้าเฟซกับทุกๆคนด้วยนะคะตอนนี้ครูนูก็มีความสุขกับการทำสิ่งใหม่ๆนะคะก็คือเครื่องมือที่2นั่นเองนะคะวันนี้นะคะเครื่องมือที่2ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จก็คือหลายคนวันนี้รู้สึกว่าการที่ฉันออกมาสร้างตัวตนแล้วฉันก็มีตัวตนอยู่แล้วนะฉันก็ยังไม่รู้จะขายคอร์สอะไรเลยฉันยังไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะสามารถที่จะสอนอะไรคนอื่นได้แบบนี้นะคะเพราะว่าบางคนก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วฉันก็อยากเปิดคอร์สนะฉันก็อยากจะขายคอร์สฉันก็อยากจะให้ผู้อื่นได้เรียนรู้ได้ฝึกฝนตัวเองนะคะ <laughs> เสียงเอฟเฟกต์อย่าเสียงดังลูกอย่าเสียงดังฉะนั้นแล้วเครื่องมือนี้ก็คือการที่คุณมีสินค้ามาขายนั่นเองค่ะวันนี้นะคะถ้าคุณนูรีบพูดเพราะว่ามันมืดไม่มีไฟ <laughs> ไม่มีใครมา ติดไฟให้ด้วยนะคะลืมบอกคน พนักงานเปิดไฟนะคะฉะนั้นแล้วเนาะเครื่องมือที่2นะคะก็คือเครื่องมือที่คุณสามารถนำสินค้านะคะเพราะว่าถ้าวันนี้คุณต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตอ่ะแล้วคุณต้องเป็นนักขายค่ะคุณขายสินค้าหรือว่าเป็นมูลค่าในตัวของคุณนะคะและการขายสินค้าที่จับต้องได้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้คุณไปสู่เส้นทางความสำเร็จได้เช่นกันค่ะถ้าวันนี้นะคะมีใครหลายๆคนที่มีความรู้สึกว่าฉันน่ะ สร้างตัวตนมาได้สักพักหนึ่งแล้วสว่างแล้วนะคะสวยแล้วนะคะ <laughs> ฉันก็มีแบบสร้างตัวตนมาแล้วแต่ยังไม่รู้จะมีคอร์สอะไรเลยยังไม่รู้จะขายอะไรนะคะ ก็สามารถหาสินค้าที่จับต้องได้ที่คุณกินคุณใช้แล้วรู้ว่ามันดีอ่ะ ถ้าคุณกินใช้ดีอ่ะคุณก็สามารถนำมาเป็นเครื่องมือที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้เช่นกันค่ะอย่างครูนูนะคะวันนี้ครูนูก็สร้างตัวตนมาแล้วแล้วก็เคยมีคอร์สออนไลน์แล้วนะคะมีลูกศิษย์แล้วด้วยนะคะและเราก็มีความรู้สึกว่างั้นจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถที่จะเปิดรับการไหลเข้าของเงินได้ทุกทางอ่ะเราสามารถเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะครูนูเลยตัดสินใจนะคะที่ขายสินค้าที่จับต้องได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นสินค้าที่เรากินเราใช้นั่นเองค่ะเมื่อก่อนเรามีความรู้สึกว่าบางครั้งเราต้องการความสำเร็จเราก็มีเครื่องมือแล้วมีคอร์สออนไลน์แล้วมีความรู้ในตัวอยู่แล้วนะคะแต่จริงๆแล้วคุณก็สามารถเอาได้หลายๆทางค่ะซึ่งทางนั้นมันก็เป็นทางเดียวกันนะคะไม่ใช่ว่าเราอ่ะไปไม่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือว่าไปทำในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของเราถ้าวันนี้คุณมีเป้าหมายนะคะบนโลกออนไลน์อ่ะการที่คุณมีสินค้าที่จับต้องได้ขายด้วยนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่มันจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะและบางครั้งนะคะหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าก็ฉันอ่ะเป็นโค้ชเป็นครูฉัน ไม่รู้ว่าฉันสามารถขายสินค้าได้หรือเปล่าครูนูบอกได้เลยนะคะขายได้ทุกอย่างนั่นแหละค่ะเพราะโลกออนไลน์เขาเปิดโอกาสให้คุณขายทุกอย่างค่ะแค่คุณขายในสิ่งที่ดีนะคะสิ่งที่มันช่วยเหลือผู้คนน่ะสิ่งนั้นแหละมันจะทำให้คุณ <laughs> ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะจงเปิดใจทำอะไรใหม่ๆนะคะ ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกตื่นเต้นและรู้สึกว่าอุ้ยสิ่งนี้มันท้าทายสำหรับฉันนะคะลองดูเนาะทุกคนเนาะนี่แหละวันนี้ครูหนูก็นำเครื่องมือ2เครื่องมือนะคะที่จะทำให้คุณนะคะพาตัวเองไปสู่เป้าหมายความฝันที่คุณต้องการอย่างแน่นอนนะคะ <laughs> มืดแล้วเนาะแต่ก็ยังเห็นอยู่นะคะครูหนูก็ฝากทุกๆคนไว้ด้วยนะคะถ้าคุณสร้างตัวตนมาแล้วสักพักนึงหรือว่าสร้างตัวตนมานานแล้วและเอ๊ะยังไม่รู้จะไปต่อยังไงเอ๊ะหรือว่าฉันน่ะควรที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองเปิดรับการไหลเข้าของเงินอีกนะคะก็สามารถเข้ามาร่วมธุรกิจกับครูหนูได้นะคะแต่วันนี้ครูหนูนะคะเป็นคนหนึ่งที่เลือกนะคะเลือกแบรนด์ครูรุ้งเพราะว่าเราอ่ะรักนะคะและศรัทธาครูรุ้งและศรัทธาเชื่อในผลิตภัณฑ์ของครูรุ้งเพราะเราใช้แล้วมันก็ดีจริงๆใช้ดีนะคะเราก็เลยรู้ว่าอ๋อในเมื่อเราเองก็ใช้อ่ะแล้วก็ดีด้วยอ่ะและไหนเราก็มั่นใจทุกคนเชื่อค่ะครูนูเชื่อว่าทุกคนก็มั่นใจในแบรนด์ครูรุ้งมั่นใจในแบรนด์ลิเชตอยู่แล้วเนาะแล้วก็ครูนูก็เลือกโค้ชโอเป็นแม่ทีมนะคะและถ้าวันนี้นะคะใครที่สนใจอยากจะได้เครื่องมือที่จับต้องได้เป็นสินค้านะคะเพื่อนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จไปสู่ความฝันที่คุณปรารถนานะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกับครูนูได้นะคะหรือต้องการทดลองใช้สินค้านะคะหรือบริการเนาะก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะยินดีให้คำปรึกษาเพราะครูนูก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เปิดใจเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยรู้ค่ะแรกๆก็ไม่เคยทำออนไลน์แต่พอขึ้นมาทำออนไลน์มาเป็นโค้ชมาเป็นครูนะคะเราก็เริ่มศึกษาหาความรู้ว่าพอหลังจากนั้นแล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะมันมีเครื่องมือไหนที่จะพาให้เรายืดหยุ่นเพื่อจะพาตัวเองไปสู่เป้าหมายแค่นี้เราก็เปิดใจลงมาเรียนรู้ลงมาลงทดลองทำอ่ะทุกอย่างมันคือการทดลองค่ะแต่พอเรารู้ว่าสิ่งนี้มันใช่สำหรับเราสิ่งนี้คือสิ่งที่จะพาฉันไปสู่เป้าหมายอ่ะเราก็ตัดสินใจเลยค่ะทุกคนฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จในด้านไหนรีบตัดสินใจและลงมือทำในสิ่งนั้นนะคะเพื่อที่พาตัวเองไปสู่เป้าหมายความฝันค่ะถ้าคุณรีรอคุณรออยู่แบบนั้นคุณก็ได้แต่รอนะคะคุณก็จะไม่มีทางสำเร็จแน่นอนค่ะแต่ครูนูไม่รอค่ะครูนูรู้ว่าครูนูกำลังมุ่งหน้าไปสู่ความฝันที่ครูนูต้องการและสิ่งที่เราเลือกสิ่งที่เราตัดสินใจเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพราะเรารู้ว่าเราคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ <laughs> คุณนูรู้สึกว่าในนี้คุณนูจะพูดเร็วมากๆเลยนะคะฉะนั้นแล้วเนาะวันนี้ก็ฝาก2เครื่องมือนะคะที่อาจจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะเครื่องมือแรกก็คือความรู้ความสามารถในตัวคุณนี่แหละอย่าดูถูกตัวเองเด็ดขาดนะคะใครจะว่ายังไงก็ตามไม่ต้องสนใจเขานะคะ รู้ไว้ว่าคุณโคตรเจ๋งคุณโคตรมีของดีในตัวนะคะในตัวคุณเนี่ยมีมูลค่ามากมายนะคะคุณสามารถนำมาส่งต่อนะคะนำมาเป็นคอร์สนะคะนำมาให้คำปรึกษาแบบนี้นะคะเปิดเป็นคอร์สเป็น เจอตัวต่อตัวแบบนี้ก็ได้นะคะนี่ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเนาะเห็นอาจารย์บัณฑิตไหมอาจารย์บัณฑิตก็มีเครื่องมือที่อาจารย์บัณฑิตเก่งเจ๋งและมีวิชาเยอะแยะอาจารย์บัณฑิตก็นำเครื่องมือนี้ทำให้ตัวเองไปสู่เส้นชัยใช่ไหมคะและเครื่องมือที่2ก็คือเครื่องมือที่เป็นสินค้าจับต้องได้เพราะวันนี้จริงๆแล้วในชีวิตของเรานั้นเราก็กินก็ใช้สินค้าอยู่แล้วนะคะถ้าสินค้าตัวไหนที่คุณกินใช้แล้วมันดีต่อตัวคุณดีต่อครอบครัวของคุณและคุณก็อยากที่จะส่งต่อนั่นแหละสินค้าตัวนั้นก็จะเป็นสิ่งหนึ่งเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะนำพาคุณและ คนที่คุณต้องการช่วยเหลือเขาอะต้องการบอกต่อเถอะเนาะเหมือนกับว่าเราต้องการส่งต่อสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับเขาอ่ะมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่นำพาเขาไปสู่เป้าหมายความฝันฉะนั้นแล้ววันนี้ใครที่ต้องการสินค้าจับต้องได้ทักมาถามสอบถามพูดคุยกับครูนูได้เลยนะคะหรือว่าทักสอบถามไปที่แม่ทีมของครูนูก็ได้เลยนะคะโค้ชโอนั่นเองนะคะทุกคนคงรู้จักดีนะคะค่ะฉะนั้นแล้ววันนี้ครูนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่มาชมสดและก็มาชมย้อนหลังด้วยนะคะฝากติดตามเพจครูนูนะคะได้ทุกวันที่ช่องนี้ช่องเดียวนะคะและก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กับครูนูขอบคุณที่ติดตามเพจครูนูมาตลอดนะคะครูนูรู้ค่ะว่ามีคนเยอะแยะมากมายเลยที่กำลังแบบด้อมๆมองๆอยู่เอ๊ะฉันจะเดินตามครูนูไปดีหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ไม่ต้องมาเดินตามก็หรอกเราเดินไปด้วยกันนะคะเดินไปด้วยกันเพื่อที่พาตัวเองไปสู่เส้นทางที่เราต้องการเพราะคนที่มีเป้าหมายเดียวกันเราย่อมเข้าใจกันอยู่แล้วค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ <laughs> มืดแล้วแต่ก็ยังสวย <laughs> ขอบคุณค่ะรักและขอบคุณทุกพลังใจนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้นะคะแล้วตอนค่ำเนี่ยถ้าคุณนูมีเวลาคุณนูจะพาทุกคนไปมาร์กหน้านะคะ <laughs> เห็นไหมคุณนูก็สวยขึ้นเนาะใครบอกตัวเองนะคะขอบคุณค่ะแล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายรักและขอบคุณทุกพลังใจมากเลยนะคะบ๊ายบาย <laughs>